สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมจะมาพอกันในช่วงยามมื้อแลงจักหน่อยเนาะนะครับผมเนาะเพราะว่าในมื้อนี้นะครับผมแอดกติดธุระนิดหน่อยนะครับผมโอ้เบิดมือเบิดเป็นเลยนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับยามมื้อแลงเนาะเฮาสิมาพอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮาสิมาเบิ่งเลขหลักร้อยนะครับเพื่อนๆเนาะเลขหลักร้อยของเฮานั่นนะครับผมเฮากะสิใส่สองสูตรชนเหมือนเดิมนะครับผมในสูตรที่หนึ่งของเฮานี่ก็คือสูตรสายโหดนะครับผมสายโหดเดินยาวนะครับเดินยาวมาทั้งหมดแล้วนะครับผมสามสิบสองงวดนะครับเพื่อนๆเดินยาวนี่ยังบ่ทันได้หลุดนะครับผมแต่ว่าในงวดล่าสุดนี่เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเพื่อนเนาะเดินมาทั้งหมดสามสิบสองงวดนะครับเพื่อนๆเนาะนี่สามสิบสองงวดแล้วก็งวดนี้นะครับผมเป็นงวดที่สามสิบสามนะครับเพื่อนๆงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสามเนาะสิบหกสิงหาคมนะครับผมในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมคืองวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานั่นนี่นะครับผมหลักร้อยของเฮาในเลขหาตัวนี้หลุดนะครับผมเนาะห้าเก้าสี่นี่ครับอยู่ในว่ามีเลขหานะครับเพื่อนๆเนาะหลุดนะครับเป็นงวดแรกนะครับงวดที่สามสิบสองนี่หลุดนะครับเดินยาวมาสามสิบเอ็ดงวดงวดที่สามสิบสองหลุดงวดแรกนะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่สำหรับในงวดนี้สิบหก สิงหาคมนี้เฮาสิมาตามต่อนะครับเฮาใดไปที่ตัวนี้นะครับเนาะเก้าสามสี่ห้าหกนะครับเก้าสามสี่ห้าหกในสูตรนี้นะครับก็คือสูตร สายโหดนะครับสูตรสายโหดเนาะในตัวนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเทียบชนสายแข็งนะครับเดี๋ยวเฮาสิเขียนลงนี้ซะก่อนนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งนะครับสายโหดได้ไปที่เก้าสามสี่ห้าหกนะครับเนาะสำหรับหลักร้อยของเฮานะครับเก้าสามสี่ห้าหก เก้า เอาเก้าสาม สี่ ห้า หกนะครับเนาะเก้าสามสี่ห้าหกนะครับผมในเลข สายโหดของเฮานะครับ แล้วมาในเฮาสิมาเบิ่งเลข สายแข็งนะครับเนาะ นี่นะครับผมเลขหลักร้อยสายแข็งของเรานะครับผมเดินมาตั้งแต่ปีใหม่นี่ยังบ่ทันได้หลุดจักงวดนะครับเพื่อนๆเนาะเดินมาแบบนี้เลยนะครับเนาะเดินยาวนะครับเลขหกตัวนะครับเฮาจับเทียบชนให้เลขน้อยโตที่สุดนะครับเนาะเดินยาวแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับงวดล่าสุดนี่นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานั้นนะครับเนาะกะเลขหาตัวนี้เข้าไปที่หลักร้อยออกหาเก้าสี่นะครับเลข หกตัวนี้นะครับเนาะจับเทียบชนนะครับเลขหาตัวนี้เข้าไปที่หลักร้อยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้เราเห็นออกมาแล้วได้ไปที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดนี่บานที่นี่นะครับตำแหน่งที่ห้านี่นะครับผมเฮากากบาทเพราะว่า ตำแหน่งที่หานั้นบอกเคยมาแม้แต่งวดเดียวนะครับเพื่อนเนาะนี่นะครับคือตำแหน่งที่ห้านะครับ เลขตัวที่ห้านี่บ่เคยมาจักงวดเลยนะครับเนาะไม่เคยมาแม้แต่งวดเดียวในเฮากากบาทใบนี้เนาะนะครับตัวที่ห้าไม่เคยมาเลยแม้แต่งวดเดียวนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะเดินมายังไม่หลุดนะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมกสิได้เลขไปเพียงห้าตัวเช่นเดียวกันถ้าเขาตัดตัวนี้ทิ้งนะครับตัวที่ห้านี้ตัดทิ้งก็จะได้เหลือได้เหลือเลขห้าตัวเนาะได้เลขห้าตัวซ้ำกันกับสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะได้ไปที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดนะครับหกตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดนะครับกากบาทตัวที่ห้าเนาะนะครับเพราะว่าเขาบ่เคยมาจากเทียนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดนะครับเพื่อนๆเนาะศูนย์ ครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับแล้วห้องกสิกากบาทตัวที่ห้านะครับเนาะนี่นะครับบอกเคยมาแล้วบานที่นี่เลขตัวโยนี่นะครับเนาะเฮาสิมาเบิ่งมาตัวใดที่มันชนกันนะครับในหลักร้อยในงวดนี้นะครับเนาะ เลขเก้านี่บ่มีนะครับเลขเก้าไม่ชนเลขสามนะครับเลขสามชนนะครับเลขสาม เลขสามชนไปที่เลขสามนะครับผม เลขสี่นะครับชนไปที่เลขสี่แต่อย่างไรก็ดีนะครับตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่ไม่เคยมานะครับตำแหน่งที่สี่นี่นะครับเลขห้าบ่มีเลขหกบ่มีเพราะฉะนั้นเลขนะครับจะหลักร้อยชนกันไปที่สองตัวนะครับก็คือสามกับสี่ สามกับสี่นะครับแต่ว่าเฮากสิกากบาทเลขสี่นะครับให้เป็นตัวรองนะครับจะเด่นไปที่เลขสามนะครับเพราะว่าตำแหน่งเลขสี่นั้นเป็นตำแหน่งที่ไม่ เคยมาเลยแม้แต่งวดเดียว เพราะฉะนั้นเฮาสิฟันไปที่เลขสามนะครับเพื่อนๆเนาะฟันไปที่เลขสามนะครับเพื่อนๆฟันไปที่เลขสามเพราะว่าตำแหน่งที่สี่นี่เลขสี่ก็ให้เป็นตัวรองนะครับเนาะแต่ว่าตำแหน่งนี้บ่เคยมาเพราะฉะนั้นเลขที่เด่นไปที่เลขสามเพียงตัวเดียวเท่านั้นสำหรับหลักร้อยนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วบานที่นี่สำหรับหลัก สิบหลักหน่วยของเฮานั้นนะครับ สำหรับหลักสิบหลักหน่วยของเรานั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิจับเอาตัวนี้นะครับเพื่อนๆเราจะจับเอาตัวนี้ นี่นะครับเนาะเฮาสิจับเอาตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับสองสูตรนี้ก็คือเลขหลักหน่วยนะครับชนเลขศูนย์เพียงตัวเดียวนะครับ สองสูตรนี่สายแข็งกับสายโหดนี่ชนเลขศูนย์เพียงตัวเดียว นะครับเนาะชนเลขศูนย์เพียงตัวเดียวแล้วบานที่นี่นะครับเนาะเลขศูนย์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเลขศูนย์ตัวนี้ นะครับเนาะ เลขศูนย์ตัวนี้นะครับมันกะ เฮาสิจับมาเพียงตัวเดียวแล้วบานที่นี่อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรหลักหน่วยบนสี่ตัวก็คือเก้าสี่หนึ่งศูนย์นะครับ เก้าสี่หนึ่งศูนย์นี่ก็คือเลขศูนย์นี่ชนตัวนี้แล้วนะครับชนเลขศูนย์ เก้าสี่หนึ่งศูนย์นะครับเก้าสี่หนึ่งศูนย์เนาะสำหรับเฮาสิจับเอาตัวนี้เลยนะครับจับเอาสี่ตัวเพราะว่าเลขศูนย์มาอยู่นี่แล้วสองศูนย์นี่จับเอาเพียงตัวเดียวนะครับจับเอาเฉพาะตัวชนนะครับเนาะจับเอาเฉพาะตัวชนคือเลขศูนย์นะครับจับเลขศูนย์มาไว้ตรงนี้นะครับเอามาชนตัวนี้นะครับเลขสี่ตัวนี้คือเก้าสี่ หนึ่งศูนย์นะครับเก้าสี่หนึ่งศูนย์นะครับเพื่อนๆ เก้าสี่หนึ่งศูนย์บานที่นี่นะครับเนาะเก้าสี่หนึ่งศูนย์เฮ้ากะเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเราก็เลยจะเอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับหลักหน่วยสี่ตัวของเราได้ไปที่เก้านะครับผมเก้า นะครับสี่ หนึ่ง ศูนย์นะครับ ได้ไปที่เก้าสี่หนึ่งศูนย์ถ้าได้เก้าสี่หนึ่งศูนย์นะครับเพื่อนๆวิ่งบนตัวเดียวของเรานั่นนะครับได้เลขสองนะครับเพื่อนๆเนาะ ได้เลขสองเฮ้าเสียวเลขสองมาเพิ่มใส่นี่นะครับเพื่อนๆเลขสองมาเพิ่มใส่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่คือหลักหน่วยนะครับนี่คือหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่หลักร้อยนะครับผมนี่หลักร้อย นี่หลักร้อยนี่หลักหน่วย นะครับเนาะหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบยังไม่มานะครับหลักสิบเดี๋ยวเราสิมาวิเคราะห์อีกนะครับผมนี่คือหลักหน่วยเลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิมาเบิง หลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยตัวนี้นะครับหลักหน่วยตัวนี้นะครับที่เฮาค้างไว้เพื่อนๆนี่นะครับผมเพื่อนๆเนาะก็คือหลักหน่วยบนห้าตัวของเซียนนิรนามนะครับเซียนนิรนามเฮาที่เขียนเฮาที่ตั้งชื่อให้เลยนะครับ เซียน นิรนาม นะครับเซียนนิรนามงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมก็คือสอง สาม สี่ เจ็ด แปดนะครับสอง สาม สี่ เจ็ด แปดแล้วก็งวด วันที่สิบหกกรกฎาคมนั่นนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนั้น นะครับเนาะ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับผมของเซียนนิรนามนั่นนะครับได้ไปที่สอง หกนะสอง ห้า หก เจ็ด แปดนะครับสอง ห้า หก เจ็ด แปดนี่นะครับผมเลขของเพิ่นเนาะสอง ห้า หก เจ็ด แปดนะครับนี่คืองวดสองงวดที่ผ่านมานี่นี่งวดล่าสุดนะครับ งวดที่มันออกนะครับศูนย์ ไอ้สี่ศูนย์ห้าเนาะนะครับสี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ ห้าเลขหานะครับผม เข้าหลักหน่วย นะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี่นะครับผมก็คือออกไปที่ นะครับห้า เก้าสี่นะครับเลขสี่ตัวนี้เขาหลักหน่วยนะครับเพื่อน เลขสี่เขาหลักหน่วยของเซียนนิรนามนะครับ เลขเซียนนิรนามนะครับผม เพื่อนได้เพื่อนได้เลขหาโตเพื่อนเอามาให้เบิ้งเนาะเพื่อนมาวิเคราะห์ให้แน่นะครับผมจับเด่นให้แน่นะครับเพื่อนๆเนาะจับเด่นให้แน่นะครับเพื่อนว่านะครับเพื่อนจับบอบอถือยักเทียนนะครับเลขหาโตนี้เดินมาหลายงวดแล้วเพื่อนมาเดินมาเป็นสิบงวดแล้วนะครับเพื่อนมานี่ ถ้าจับเอาเบิร์ดมันหลายเนาะมันมันหลาย นะครับแล้วบานที่นี่เลขหลักหน่วยของเพื่อนเนี่ยมันเข่าดีนะครับเพื่อนเลยเอามาให้เบิ้งนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วบานสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆงวดนี้งวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ได้ไปที่นะครับเพื่อนๆงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ได้ไปที่เลขเซียนนิรนามเนาะนี่นะครับ ได้ไปที่ สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะครับเพื่อนๆสอง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับงวดนี้นะครับ สอง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับของเซียนนิรนามนะครับสอง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับเพื่อน สอง สาม ห้า เจ็ด เก้าบานที่นี่นะครับ เฮาเสียวมาเทียบใส่ครับตัวนี้นะครับ ของเฮานี่นะครับอันนี้เลขเด่นบนตัวเดียวเลขสองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเลขหลักหน่วยบนสี่ตัวนะครับเก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์สูตรนี้เดินดีนะครับเดินบ่ทันหลุดจักเทียได้สูตรนี่สี่ สี่ตัวนี่นะครับเฮากะให้เพื่อนๆเบิ่งไปแล้วเนาะนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่ก็คือหน่วยบนสี่ตัวนะครับ หน่วยบนสี่ตัวนี่เดินดีเดินยาวนะครับตั้งแต่ปีใหม่นะครับยังไม่หลุดเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับหน่วยบนนะครับเดินแบบนี้เลยนะครับงวดนี้เลขแปดมาเลขเจ็ดมานะครับเลขห้ามา งวดนี้เลขเจ็ดมานะครับงวดนี้เลขแปดมางวดนี้เลขเก้ามางวดนี้เลขสองมางวดนี้เลขสองมางวดนี้เลขหกมางวดนี้เลขเจ็ดมางวดนี้เลขเจ็ดมาอีกแล้วก็งวดนี้เลขห้ามานะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับผมงวดล่าสุดนี่นะครับ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์นี่นะครับเก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์เลขสี่มานะครับห้า เก้า สี่สำหรับงวดนี้นะครับได้ไปที่ตัวเก่านะครับผมได้ไปที่ตัวเก่าก็คือเก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์สูตรนี่เฮายังบ่ทันให้เพื่อนๆนะครับเนาะเฮาสิอุบสูตรไปก่อนนะครับเพราะว่าให้งวดนี้ผ่านไปงวดต่อไปเฮาสิลงสูตรให้เพื่อนๆเนาะนะครับเพื่อนๆนี่คือหลักหน่วยล่างหน่วยบนหลักหน่วยบนสี่ตัวเก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์นะครับเพื่อนๆเก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์แล้วบานที่นี่เที่ยวมาเทียบใส่กับเลข เซียนนิรนามเนาะเลขเซียนนิรนามงวดนี้ได้ไปที่สอง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับเพื่อนๆนะครับเฮาสิมาเทียบเลยนะครับสอง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับสอง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับเพื่อนๆนี่คือเลขเซียนนิรนามนะครับแล้วบานที่นี่เทียบแล้วนะครับเลขมันสิได้ไปที่โตนี่นะครับเนาะเลขเก้านะครับผมชนเลขเก้านะครับชนเลขเก้า นะครับเลขสี่บ่มีนะครับเลขหนึ่งบ่มีเลขศูนย์บ่มี มีเลขสองนะครับ เลขสองของเซียนนิรนามนี้ชนเลขเด่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขหลักหน่วยนะครับผมสิได้ไปที่สองโตเท่านั้นก็คือ เก้ากับสองนะครับ เก้า สองนะครับแล้วเขาจะเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็คือเลขศูนย์ที่มันชนสองสูตรเนาะสูตรสายแข็งกับสายโหดของเราเลขศูนย์นะครับเพื่อนๆสิได้เก้าสองศูนย์นะครับสำหรับหลักหน่วยสำหรับนะครับเพื่อนๆสำหรับเลขบนของเฮานั่นนะครับผมเฮาเทียบชนสองสูตรนี่ก็คือสูตรนี่นะครับเพื่อนๆเนาะสูตรพิเศษของเรานี้นะครับเพื่อนๆสูตรพิเศษของเรานี่จับเทียบชนนะครับเนาะหลักสิบหลักหน่วยจับเทียบชนในสูตรพิเศษ นะครับผมนี่ก็คือสูตรพิเศษของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะนี่คือสูตรพิเศษของเราสูตรที่หนึ่งนะครับหลักสิบนะครับหลักสิบสูตรพิเศษเดินดีนะครับผมเดินดีหลุดเพียงงวดเดียวนะครับตั้งแต่ปีใหม่มาหลุดงวดเดียวสองงวดล่าสุดนี่เข้าไปนะครับหลักสิบเนาะนะครับงวดนี้ได้ไปที่แปด ศูนย์ สาม สี่ ห้านี่นะครับเขาเขียนใส่นี่แปดศูนย์สามสี่ห้าสำหรับสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองนี่เดินยาวยังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียวนะครับนี่คือสูตรที่สองนะครับสูตรพิเศษของเรานะครับเพื่อนๆหลักสิบนะครับเพื่อนๆหลักสิบนี่นะครับเนาะงวดล่าสุดนี่นะครับผมเลขเก้านะครับเข้าไปที่หลักสิบนะครับออกห้าเก้าสี่งวดนี้ได้ไปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่เขาเขียนใส่นี่แล้วถ้าจับเทียบชนแล้วนะครับเลขมันจะชนไปที่สาม สี่ ห้านะครับผมตัวนี้มันไปชนเลขเด่นวิ่งบนตัวเดียวเนาะนะครับแล้ววันที่ได้ไปที่สาม สี่ ห้าตัวจริงๆคือสาม สี่ ห้านะครับสองศูนย์นี่ชนสาม สี่ ห้ายังได้ก็ดีนะครับเลขสองนี่นะครับไม่อยู่หลักหน่วยแล้วนะครับสาม สี่ ห้านะครับเพื่อนๆชนกันไปที่สามตัวคือสาม สี่ ห้าเนาะ สำหรับหลักหน่วยของเฮ้านะครับเพื่อนๆหลักหน่วยที่หลักสิบนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับหลักสิบของเฮ้านั้นนะครับผมก็ชนกันไปที่สามตัวนะครับผมเลขสูตรนี่เดินดีนะครับเพื่อนๆเลข หลักสิบบนสองสูตรนี่เดินดีนะครับผมกระซิบไปที่สาม สี่ ห้านะครับเพื่อนๆสาม นะครับสี่ ห้านะครับเพื่อนๆเนาะได้เลขไปที่สามตัวนี้นะครับแล้วบานที่นี่ถ้าเฮาจับเด่นนะครับโอ้ถ้าเฮาจับคู่นะครับจับคู่เฮาก็สิได้ไปทั้งหมดเก้าคู่นะครับ ได้เก้าคู่คือสาม เก้า สาม สอง สาม ศูนย์นะครับสาม เก้า นะครับสาม สอง สาม ศูนย์นะครับแล้วก็สี่ เก้าตัวเก้านะครับสี่ เก้า สี่ สอง สี่ ศูนย์แล้วก็ห้า เก้า ห้า สอง ห้า ศูนย์ นี่นะครับเพื่อนๆแล้วสำหรับหลักร้อยของเราก็จะไปที่สาม กับสี่นะครับผม เพื่อนเนาะไปที่สามกับสี่ สองตัวนี้นะครับผมแล้วก็เก้าคู่นี่นะครับหลักเลขบนของเรามีเท่านี้นะครับเพื่อนๆเราจับเหยียดออกมาคักแล้วนะครับเพื่อนๆเลขเด่นไปที่เก้าคู่นี่นะครับผมสาม เก้า สาม สอง สาม ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สอง สี่ ศูนย์ ห้า เก้า ห้า สอง ห้า ศูนย์นะครับเพื่อนๆแล้วก็หลักร้อยไปที่สามกับสี่นะครับหลักร้อยไปที่สามกับสี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราจะคอยมาเบิ่งแต้มร่วมนะครับเราจังมาเบิ่งแต้มรวมเนาะแต้มรวมของเฮานั่นมันเป็นอย่างที่มันหลุดนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะแต้มรวมสองตัวบนของเรานั้นมันหลุดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาจังสิมาประมวลผลใหม่เนาะนะครับแต่ว่าสำหรับแต้มร่วมสามตัวบนของเฮานั้นเข้าไปเต็มๆนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้น งวดที่ผ่านมานั้นนะครับแต้มรวมสอง สามตัวบนของเรานะครับได้ไปที่แปด หนึ่ง สองนะครับ เลขออกไปที่ ห้า เก้า สี่เข้าที่แปดแต้มนะครับเพื่อนๆเข้าแปดแต้มนะครับเลขสามแต้มรวมสามตัวบนเดี๋ยวงวดนี้เขาสิมาตามต่อนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นเข้าไปที่แปดแต้มเนาะนะครับแล้วแต่ว่าแต้มรวมสองตัวบนนั้นหลุดเดี๋ยวเราประมวลผลใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะ เอานะครับผมเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้นะครับมาทักทายเพื่อนๆแล้วก็มาจับเลขเด่นให้เพื่อนๆนี่คือชุดตัวจริงนะครับผมชุดตัวจริงเสียงจริงคือตัวนี้นะครับเก้าคู่นี้นะครับสำหรับเลขบนนะครับเก้าคู่นี้คือตัวจริงเสียงจริงนะครับเพื่อนๆเนาะเก้าคู่นี้นะครับให้เพื่อนๆไปเลยแล้วก็หลักร้อยสองตัวนี้คือสามกับสี่นะครับหลักร้อยคือสามกับสี่มีสองตัวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดกาซีมาทักทายเพื่อนๆย่ำมือแรงนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมกา เฮากะจังคอยมาเบิ่งเลขเบิ่งแต้มร่วมนะครับแต้มร่วมตัวนี้มันสิได้เป็นเด่นเป็นตัวใดนะครับเนาะแล้วก็แต้มรวมสามตัวบนของเราถ้าเฮาจับคู่เนี่ยมันก็จะเป็นเก้าเก้าคู่นี่จับใส่หลักร้อยมันสิได้สิบแปดคู่นะครับหลักร้อยได้สิบแปดคู่ถ้าดักหลักร้อยได้สิบแปดคู่แล้วจับโดยแต้มรวมสามตัวบนนะครับแล้วก็สิได้เป็นคู่เด่นก็ได้คือกันนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ บ่ต้องจับแต้มร่วมสองตัวก็ได้จับสามแต้มร่วมสามตัวบนเลยนะครับ เอาหลักร้อยมาใส่เก้าคู่นี้นะครับผมก็ได้สิบแปดคู่นะครับจะได้สิบแปดชุดนะครับได้สิบแปดชุดแล้วก็จับโดยแต้มรวมสามตัวบนก็ได้คือกันนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับผมเอานะครับผมมามาทักทายเพื่อนๆย่ำมาแรงคำๆนะครับเนาะในคลิปต่อไปเฮาก็จะค่อยมาจับตัวเด่นอีกเทียนึงว่าฟันธงมันสิได้เป็นตัวไหนนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมเอาเพื่อนๆนะครับสำหรับเลขมีที่มาเด้อนะครับเพื่อนๆเลขมีที่มานั้นประมาณวันที่สิบนะครับประมาณวันที่สิบนะครับถึงสิได้เพราะว่าสิได้ก่อนหวยออกประมาณ สี่ห้ามือนะครับประมาณนี้นะครับเนาะเพื่อนๆสำหรับเลขตัวนี้เฮาก็ตามให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมสำหรับเลขมีที่มางวดที่ผ่านมางั้นออกตัวกลับนะครับเพื่อนๆเนาะออกตัวกลับน่าเสียดายมากนะครับเพื่อนๆสำหรับผู้ที่เพื่อนลงทุนไปในเลขมีที่มานี่นะครับตัวนี้เนาะ ออกมีเลขไปสี่เก้านะครับเลขออกไปที่เก้าสี่นะครับน่าเสียดายมากในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมเลขอยู่นี่มีทั้งหมดสิบสามคู่นะครับ นี่นะครับเนาะเราจะได้แบบนี้เอานะครับผมเพื่อนๆสำหรับ ในคลิปนี้นะครับเนาะ นะครับผมและแอดกระสือไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมมาจับเลขเด่นให้เพื่อนๆคู่ชุดตัวจริงคือตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเก้าคู่นี่เท่านั้นนะครับเพื่อนๆมักคู่ใดก็จัดไปเลยหรือจะเอาหมดทุกคู่นี้นะครับเขาคัดออกมาคักแล้วนะครับเพื่อนๆเก้าคู่เท่านั้นนะครับเพื่อนๆเอาสำหรับคลิปนี้แอดเซลไว้เพียงซ้ำนี้เด้อนะครับเพื่อนๆเอาอยู่ดีมีแห่งแก้มแดงตอมมือสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดเซลไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมสิลาไปเลยเนาะนะครับเอาเราจะมาพอกันในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แอดเซลไว้เพียงซ้ำนี้ลาไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะเอานอนหลับฝันดีเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ